ช่วงนี้ทำอะไรบ้างเอ่ยไม่ค่อยได้เห็นหน้าตามหน้าจอเลย
ตำน้ำพริก
ใช่ไหมจะไม่ขายเหรอ
ก็ก็ทุกวันนี้ก็เรียนปริญญาโทค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งได้ปิดเทอมได้อาทิตย์เดียว ปริญญาโทปิดเทอมแค่สองอาทิตย์เองนะ
เริ่มเรียนหรือว่ายังไงอะคะ
เรียนเรียนนานแล้วค่ะ แล้วก็ของขวัญเรียนปรับพื้นฐานขวัญเรียน เพราะว่าขวัญตอนปริญญาตรีหนูเรียนนิเทศศาสตร์มาค่ะ แล้วก็ปริญญาโทหนูก็เลยมาเรียนคณะบริหาร เพราะว่าเป็นคณะที่หนูอยากเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วอะแต่ว่าหนูไปไม่ไหว หนูก็เลยย้ายมาเรียนนิเทศตอนเทอมสอง เพราะฉะนั้นปริญญาโทหนูก็เลยกะเอาให้เต็มที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตเราอะเนาะไหนๆหนูก็ตั้งใจอยากจะเรียนแล้ว
เป็นการเบรกงานหรือเปล่าเพราะว่าแฟนๆไม่เห็นหน้า
อืม หนูไม่ได้ต้องอะไรจะเบรกงานเลย แต่ว่าคือหนูอยากอยากทำตอนนี้หนูยังทำทุกอย่างไหวอยู่ค่ะขวัญยังทำงานไหวขวัญยังมียังมีสิทธิ์ที่จะเรียนยังมีแรงที่จะเรียนอยู่ยังมีไฟอยู่ หนูก็ยังอยากทำให้เต็มที่อะค่ะ เพราะว่าหนูมั่นใจว่าหนูไม่ได้เกิดมาในฐานะความเป็นนักแสดงอย่างเดียว หนูหนูเกิดมาในฐานะความเป็นอุสามณีของลูกแม่ ซึ่งหนูก็เข้าใจว่าความเป็นแม่คนก็อยากให้ลูกเรียนไปให้แบบเต็มที่ดีที่สุดสูงสุดใช่ไหมแล้วหนูมาถามแม่แล้วแม่บอกว่าแล้วแต่ หนูว่าแบบแล้วแต่ของแม่นี่ <laughs> มันกดดันนะพี่ เพราะฉะนั้นหนูก็อยากเรียนให้คุณแม่ด้วยค่ะ
โทนี่มหาวิทยาลัยอะไร
เรียนหนักไหมคะขวัญตอนนี้ หนูว่าหนักไหมมันก็หนักค่ะ แต่ว่าปริญญาตรีของหนูหนูว่ามันหนักที่สุดมาแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันลงเรียนเจ็ดตัวแล้วก็เรียนห้าวันเลยด้วย แล้วละครตอนนั้นก็สามเรื่องแล้วแถมเราก็ยังเด็ก เพราะฉะนั้นหนูว่าวันนั้นมันผ่านวันที่มันเป็นวิกฤตในชีวิตหนูมาแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นหนูมาเรียนปริญญาโทเราเรียนแค่สองวันเอง มีเวลาทำงานวันอื่นตั้งเยอะ
โทนี้มออะไรครับ มหาลัยอะไร
<laughs> มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ที่เดิม ถ้าขอถามข่าวหน่อยนะ มันเป็นแค่ข่าวนะคะ
ไม่เอาแรงเลยปะ
ไม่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 ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่เขาบอกว่าช่วงนี้เหมือนเราเนี่ยกลายเป็นแบบว่าสาวปาร์ตี้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ปรับใหม่เลยปะ อ๋อ ก็ปาร์ตี้ค่ะ คือหนูว่าหนูใช้ชีวิตตอนนี้หนูควรจะต้องอยู่ในจุดที่หนูควรมีสังคมของหนู เพราะว่าจะให้หนูต่อไปหนูอายุมีครอบครัว สี่สิบ
ค่ะ
ห้าสิบ จะให้หนูออกมาปาร์ตี้กับเพื่อน hang out กับเพื่อนหนูว่ามันก็ไม่ใช่ช่วงช่วงอายุกับที่คนคนนั้นควรทำอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเวลาไปปาร์ตี้นี่เคยบอกก่อนหน้านี้เคยบอกว่ามีหนุ่มที่นอกวงการที่เราแอบชอบเขาเพื่อไปกับขวัญด้วยอะไรอย่างงี้จริงไหมอะไรอย่างงี้
โอ้โหพี่เขาไม่เคยออกมาข้างนอกกับหนูเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ อย่างตอนเนี้ยที่มีข่าวอ่ะไม่ได้มีข่าวกับผู้ชายมีข่าวกับทอม
ใช่ใช่ก็มีข่าวกับทอม
ใช่ใช่ยังไงยังไง
ก็แซวกันอินสตาแกรมอะไรก็ขัดทอมอย่างเงี้ยเออ
ซึ่ง <laughs> ซึ่งเพื่อนทอมคนนั้นน่ะ ไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะหนูมีเพื่อนทอมมีหลายคน
เป็นเพื่อนใช่ไหม
เป็นเพื่อนหนูหมดค่ะ แล้วหนูก็ไม่ได้หนูพูดแบบนี้ไปตั้งแต่หนูอยู่ปีหนึ่งปริญญาตรีนะ ว่า
ก็คือคนเดิมใช่ไหมที่
ไม่ใช่คนเดิมค่ะ
เหมือนในข่าวเขียนว่าเราไปไหนมาไหนกับทอมเพื่อความจะได้ไม่ต้องเป็นข่าวปลอดภัยไว้ก่อนแม่ก็ไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือคือ คือ คือเดี๋ยวหนูจะบอกก่อนนะว่าหนูมีเพื่อนอ่ะเป็นทอมหลายคน เป็นเกย์ก็มีกระเทยตุ๊ดแต๋วมีหมดคือทุกคนเป็นเพื่อนหนูหมด หนูขอโทษแต่ว่าหนูมีเพื่อนแบบหนูมีเพื่อนแล้วหนูก็มีความสุขกับการที่หนูคบเขาเป็นเพื่อนแบบนี้ แล้วเวลาหนูไปไหนหนูก็ เขาก็คือเพื่อนขวัญนะขวัญก็คือเพื่อนเขาเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างนี้ได้พี่ถามเรามีข่าวอะไรขวัญก็ตอบขวัญก็เคลียร์แต่ว่าหนูไม่อยากให้แบบไปจี้อะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆก็ไม่ได้ชอบทอมใช่ไหม
ชอบชอบนะถ้าเกิดหล่อมากๆอ่ะ
แต่มีข่าวปาร์ตี้แบบนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็
กดดันเป็นไงบ้าง
หนูว่าหนูก็
ต้องระวังตัวมากขึ้นไหมลูก
ไม่นะคะหนูว่าการที่เราโตไม่โตมันไม่ได้อยู่ที่คำว่าปาร์ตี้อะค่ะ
อืม
แต่หนูรู้สึก หนูว่าถ้าเกิดหนูอายุหนูรู้สึกมันต้องมีอายุหรอกแค่หนูมีครอบครัวแล้วมาบอกว่า แบบคนเป็นแม่ปาร์ตี้หนูก็ไม่รู้สึก happy เท่าตอนนี้อะค่ะเพราะตอนนี้ชีวิตหนูก็
โตแล้ว
โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ก็ก็ในระดับหนึ่งที่ที่เราเข้าได้โดยที่เราไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ต้องมีสังคมของหนู
อ่าแสดงว่าคุณ ค่ะคุณแม่ก็เริ่มปล่อยหนูมากขึ้นแล้ว
ระวังตัวก็ก็ระวังตัวค่ะก็พยายามไปไหนก็พยายามมีคนขับรถแล้วก็ถ้านั้นมากๆก็ให้เพื่อนขับรถให้ให้คุณแม่ไปรับ
อืม เออ
หรือไม่ก็อยู่ในสถานที่ที่ดีๆไม่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าคุณแม่ก็รับรู้ทุกครั้งที่หนูออกไปเที่ยว
เหมือนแม่ชอบให้ไปไหนคือเหมือนว่าไปไปกับสาวหล่อนี่คือแม่
ค่ะรับรู้ค่ะ
happy สบายใจ
แม่ไม่ได้ happy ค่ะแต่ว่าแม่ happy กับการที่ลูกไปไหนลูกทำอะไรลูกบอกคุณแม่ตลอด
เออ
ทุกวันนี้หนูมีคุณแม่แค่คนเดียวพ่อหนูก็ สวรรค์แล้วใช่ไหมพี่สาวหนูก็ไปอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นหนูทำอะไรอย่างเงี้ยหนูคุยกับคุณแม่แค่สองคนนะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะรับรู้เรื่องของเราทุกเรื่อง
อืม
แม่ก็จะเป็นแบบทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งความเป็นแม่ด้วยเป็นทุกอย่างให้ขวัญนะ
ค่ะ
แล้วหนุ่มคนนั้นที่แอบชอบล่ะ
ค่ะ
เป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
พัฒนาหรือยังเขารู้หรือ
เขา
ที่แอบชอบต่อ
ยัง
ยังไม่รู้ค่ะหนูก็ยังรู้สึกดีกับการที่หนูไม่มีคำว่าแฟนแต่ว่าหนูมีพี่ใครสักคนหนึ่งที่เขาคอยคอยให้คำปรึกษาขวัญมีเรื่องอะไรขวัญขวัญคอยขอขวัญขอคำปรึกษาเขาอะค่ะ
ไปเหรอ
อืม
คือหนูไม่จำเป็นต้องมีคำว่าแฟนนะคะ
ก็คุยกับเขาในฐานะพี่ชายมากกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
เขารู้ตัวยังคะ
เขาเคยสงสัยไหมว่าเออเป็นเขาหรือเปล่าที่ขวัญออกมาพูดเลย
เขาก็ไม่เคยพูดหนูก็ไม่เคยพูดค่ะคือคือต่างคนต่างต่างมีชีวิตส่วนตัวซึ่งเราก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าโตโตกันแล้วอะค่ะ
คุยกันได้นานหรือยังคะขวัญจ๋า
หนูรู้จักกับพี่เขามานานแล้วค่ะ
อืม นานสักแค่
จะพัฒนาไหมครับ จะพัฒนามากกว่านี้ไหม
คะ อุ้ยคำถามเก่าอะคำถามโบราณมากเลยอะพัฒนาไหม
ทำไมไม่บอกไปหรอว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
บ้าเหรอไม่เกี่ยวอะ
ปลื้มปะล่ะ
เออ คือคือคือรู้สึกดีคือถ้าเกิดว่า อะอย่างผู้หญิงทุกคนเนี่ยถ้าเราเรารู้สึกเรารู้สึกอย่างการที่เขาเป็น เป็นเป็นคนตรงนึกออกปะคะคือไม่จำเป็นต้องแบบมาทำดีกับเราทุกอย่างเพื่อให้เราชอบคือเขาก็เป็นคนที่ดุขวัญได้ด้วย
เออ
ซึ่งหนูหนูก็ไม่เคยเจอใครที่แบบว่าคอย
เตือนเราบอก
ใช่เตือนเราบอกเราสอนเราอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะแบบเออดีเอาว่าซ้ายก็ซ้ายเอาว่าขวาก็ขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนนี้มาตรงกันข้าม
คือมา
มาในแบบผู้ใหญ่
มาในแนวลักษณะคนดีอะค่ะที่คนดีเขาทำกันนะ ซึ่งขวัญค่ะคนดีคือแบบพูดง่ายแต่การที่เราจะเจอใครจริงๆสักคนหนึ่งมันหายากมากนะ
บอกแม่ไหมคะเรื่องเนี้ย
แม่รู้ค่ะคุยกับแม่ตลอด
แม่เชียร์ไหมคนนี้
เออแม่โหยเอาเลือกแค่หนูคนนี้ไว้ไปถึงแม่เลยแต่คือแม่ก็รู้สึกดีค่ะแม่รู้จัก
เพราะว่าขวัญกลัวหรือเปล่าว่าถ้าบอกพี่เขาไป
เยอะ
เพราะว่าขวัญกลัวหรือเปล่าว่าถ้าบอกพี่เขาไปมันก็จะแบบกลายเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ารอ รอให้สักวันหนึ่งหนูแต่งงานแล้วค่อยมาแบบโฟกัสเรื่องเรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างงี้ก่อนดีกว่าค่ะพี่คือหนูก็ไม่อยากมาแบบ คือคือหนูรู้สึกดีนึกออกปะ
ก็อย่าเพิ่งแต่งงานแต่เพิ่งมีประเด็นเล่น
เฮ้ยแต่งงานก็มีประเด็นนะเตียงหักอะ ไม่ไม่ก็ ก็ก็ก็เป็นไปเรื่อยๆอะค่ะพี่คือหนูก็มีความสุขกับการที่แบบ อยู่ตรงกลางเออขอเอาฝากข่าวเรื่องพ่อได้ไหมอะ
ได้ได้ได้อ่ะ
ก็งานของคุณพ่อหนูอะค่ะก็ได้ขอพระราชทานเพลิงศพก็ยังไงวันที่สิบสี่นี้นะคะมาทำบุญให้คุณพ่อหนูกันที่วัดตรีทศเทพค่ะตอนเวลาสี่โมงเย็นค่ะ
สี่กันยาลูก
เออสิบสี่กันยายนนี้ค่ะ ทำบุญนะคะตอนประมาณสี่โมงเย็นค่ะแล้วก็วันที่สิบห้ากันยายน ฌาปนกิจของพ่อตอนสี่โมงเย็นค่ะ